สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชม ViP สวยๆ 1 คันนะครับ Toyota Camry 2.4V ตัวท็อปสุดเลยครับ คันนี้สภาพงามๆครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ช่วงล่างแน่นๆนะครับ ชุดแต่งรอบคันสวยหรู ViP นะครับ สีเงางามเต็มร้อยครับ เกียร์เครื่องยนต์แน่นๆ นี่เลยครับ แม็กสวยๆ ยางใหม่แม็กใหม่ครับ 259,000 บาทนะครับ ผ่อน 5,200 โดยประมาณ ผ่อนได้ 6 ปี คันนี้ออปชั่นสุดเต็มเลยครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับมีนบุรีนะครับ บริการจัดส่งได้ทั่วไทย Toyota Camry 2.4V ปี 2006 นะครับ สวยมากๆนะครับ ภายในสวยหรู มีเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า มีม่านหลังไฟฟ้าม่านข้าง แล้วก็มีแอร์หลังนะครับ ตัวนี้มีพัดลมเป่าเบาะคู่หน้านะครับ ก็เย็นสบาย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ Center Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับ รถสวยทรงหรู ตัวนี้ถือว่าเป็นที่สุดของ Camry เลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ตัวนี้นานๆจะมีมานะครับ สวยหรูกว้างขวางนั่งสบายแต่ง VIP มานะครับ คันนี้งามจัดครับ 259,000 บาทนะครับ ถึงปีจะลึก แต่สภาพต้องบอกเลยว่าสุดคุ้มแน่นอนนะครับ และก็ออปชันที่มีของคันนี้ถือว่าสวยหรูดูดี ในสไตล์ของ Camry ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ ดูแลซ่อมบำรุงดูแลสบายครับ เพราะว่า Camry อะไหล่เยอะ ช่างเก่งๆมีครับ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ ในแฟนเพจแฟนคลับนะครับ ตัวนี้พนักพิงก็ปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะครับ นี่เลยครับ สวยหรูดูดีแอร์หลังครบม่านข้างครบม่านหลังไฟฟ้ากับทรงหรูๆสไตล์ Camry ไม่เป็นรองใครแน่นอน มาชมเช็คดูรถทดลองขับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์นะครับ การันตีครับไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เอกสารครบถูกต้องภายในงามกว้างขวางตกแต่งลายไม้สวยหรูดูดี ใครชอบเข้าใจสนใจนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมอีกก็ได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Camry นะครับ คันนี้เป็น 2.4V นะครับ น้ำมันล้วนนะครับ ยังไม่เคยติดแก๊ส ไมล์แท้ 240,000 กิโลเมตรนะครับ ไฟส่องสว่างขึ้นลง 4 ประตูครบสมบูรณ์ สวยหรูดูดีในสไตล์นี้ถ้าถูกใจรีบพิจารณานะครับ จับจองจัดไฟแนนซ์ได้ครับ เครดิตดี ได้รถไปใช้งานนะครับ ใครจะสดจะผ่อนเตรียมตัวมาเลยครับ สมาชิกบ้านไกลอยู่ต่างจังหวัดจัดส่งให้ได้ถึงบ้านครับ นี่เลยครับนำมาฝากนะครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ ห้องเครื่องเนียนๆไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำของแท้สภาพดี คัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ ถูกใจเข้าใจมาชมมาเช็คดูรถนะครับ สวยสีสันภายนอกนี่เต็มร้อยนะครับ ดูแลเก็บขัดเคลือบมาเรียบร้อย ไม่มีชนหนักอัดต่อไม่เคยติดแก๊สครับ เดิมๆครับ หน้าเดิมท้ายเดิมสวยๆ เครื่อง 2.4 นะครับ ตัวท็อปสุดเลย นี่เลยครับ สวยมากๆนะครับ ภายนอกนี่สีสวย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆ แล้วก็ยางใหม่แม็กใหม่ แต่งสไตล์ VIP มาให้นะครับ ถูกใจมาเช็คมาชมดูรถได้เลยครับ